ตำนานที่ยังมีลมหายใจครับ การ์ดโปเกมอนทองพอดีลูกสาวผมบอกว่าช่วงนี้ที่โรงเรียนเขาฮิตสะสมกัน ผมมาจัดหนึ่งกล่องมาให้ลูกสาวผมนะครับห้าสิบห้าใบ มาดูกันมีอะไรบ้างนะเอ้ยโอ้โห โอ้เป็นการ์ดทองแบบอย่างนี้เลยครับสะท้อนแสงวิบวับวิบวับเลย โอ้ เฮ้ยสวยมากดูโอ้เราเล่นกับแสงมากเลยนะครับ นี่ อ่ามันคือการ์ดอะไรยังไงครับเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะไหนดูสิ โอ้มีชื่อ อะไรเนี่ย โอ้มีพลังโจมตีอะไรอันนี้ผมไม่รู้เลยจริงๆนะครับ ดู นี่ ผมจัดมาทั้งหมดห้าสิบห้าใบนะครับ มีอะไรวะนี่มิวใช่ไหมมิวมิวทูอ่ะประมาณนั้นนะครับแหมผมก็เกิดไม่ทันยุคโปเกมอนซะด้วยนะสิครับ ก็เลยไม่รู้จักนะอ่ะแต่ช่วงนี้เด็กๆเขาเล่นกันนะครับเขาสะสมกันนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาดูจากไหนอะไรยังไงนะครับผมอายุเยอะแล้วดูไม่ทันตามเด็กไม่ทันแล้วนะครับลูกสาวผมบอกว่าที่โรงเรียนเล่นกัน ผมก็เลยจัดมาให้นะครับนี่การ์ดโปเกมอนทอง มีทองเงินดำนะครับเลือกได้ที่ตัวเลือกตะกร้าเหลืองเลยนะครับผู้ห้าสิบห้าใบเป็นอย่างนี้ มาในกล่องทองพร้อมด้วยนะครับ ว้าว